Emouth New สวัสดีค่ะ รายการที่จะทำให้ทุกคนไม่พลาดกับทุกเหตุการณ์ข่าวบันเทิง ทั้งในไทยและในต่างประเทศ มาเริ่มต้นกันที่ข่าว จัดแบบเบิ่มๆ ส่องของขวัญแฟนหนุ่มควักเปย์ดิว อริสรา ราคาสุดช็อกกว่า แปด หลัก ผ่านพ้นวันเกิดครบ สามสิบเอ็ด ปี เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา สำหรับนางร้ายหน้าสวยดิว อริสรา ซึ่งงานนี้สาวดิวก็ได้ทำบุญใหญ่ ควักเงินกว่า หนึ่ง ล้านบาท บริจาคให้กองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และจัดทำห้อง ขณะที่แฟนหนุ่มนักธุรกิจเซบาสเตียน ก็ได้เซอร์ไพรส์เล่นใหญ่ไม่แพ้กัน ด้วยการจุดพลุนับหมื่นนัด จนกลายเป็นประเด็นดราม่าที่กำลังวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักในตอนนี้ เท่านั้นไม่พอเซบาสเตียนก็ได้ควักเงินเปย์ของขวัญจัดหนักชิ้นใหญ่เบิ่มๆ รถแลมโบกินี่ ยี่สิบห้า ล้าน แอร์เมส หก กล่อง คลิปอวยพรจากเซเลบระดับโลก เป่าเค้ก จุดพลุประมาณหมื่นนัด โอ้โหแม่ เรียกได้ว่าชีวิตดีๆกว่านี้ไม่มีอีกแล้วจ้า